ไอ้นี่เพิ่งทำมางานนี้ปะ
ท่านพ่อแม่พี่น้อง
ใช่เนี่ยเพิ่งจะสดๆร้อนๆเลยทำมาเมื่อวานตอนบ่าย
มาเที่ยวงานในวันนี้นะครับ
โอ้ยอุ่น
ก็ขอเรียนเชิญ
พ่นสีมาภูมิ
อุ่นเลย
นะครับมาทางวัดปทุมวันแล้วนะ
เทอร์มินเตอร์ด้วย
เพิ่มอินเตอร์ด้วย
ครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
พวกโซ่ลูกเลอร์ก้อน
ครับ
เวียตายเลยแล้วก็ใบ เลือกได้หมดเลย
อืม
เหลือแต่เฟรม
อ่า ที่ผมเดินเดินเนี่ยผมหาเหลี่ยมว่าจะหลบหลังลำโพงตรงไหนดี
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวลำโพงเข้าใหม่
มันมองโล่ง
นะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เออเหมือนมันมองเสยขึ้นไปหน่อยนึง
<laughs>
มันดูรถมันเหมือนมันใหญ่มันสูง
เออมันใหญ่เป็นสูงแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันทั่วไป
เอาไป
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านพ่อแม่พี่
ไอ้นี่เพิ่งทำมางานนี้ปะ
ใช่เนี่ยเพิ่งจะสดๆร้อนๆเลยทำมาเมื่อวานตอนบ่าย
น้อง มาเที่ยวงานในวันนี้นะครับ
โอ้ยอุ่นอุ่น
ก็ขอเรียนเชิญ
พ่นสีมาภูมิ
อุ่นเลย
นะครับมาปิดทอง
อุ่นๆเลย
ที่วัดปทุมวันทางด้านหน้าหอสวดมนต์นี่นะครับ
ไออันนี้นี่เป็นชุดไฟโชว์เหรอ
ขอเรียนเชิญเลยครับ
เออ
ที่แน่ใจมาปิดทองไหว้พระนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ตัวหม้อแปลง ไฟชาร์จแบตพวกอะไรเงี้ยเพื่อกันไฟตก
วัดจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาของท่าน
อ๋อ คือแบตเตอรี่มันจะเปิดนานไม่ได้
ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ใช่ เวลาใช้ไฟเลี้ยง
มาร่วมปิดทองไหว้พระกับทางวัดปทุมวันนะครับก็ขอเรียนเชิญ
นี่ด้วย
รถตีดินของช่างแก่เนี่ย
นะครับ
ให้ลูกค้าเลือกอะไรมั่ง
ตัวมากเขาจะเลือกเครื่องแล้วก็ตู้แอร์ แล้วก็ช่วงล่าง
อืม ครับ
สามอย่าง
อ่า
นะครับพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
อ๋ออย่างคันนี้คือเลือกเครื่องตัวท็อป
มาร่วมปิดทองไหว้พระกับทางวัด
ใช่
เทอร์มินเตอร์ด้วย
ปทุมวันแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เพิ่มอินเตอร์ด้วย
มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี
แล้วก็ตู้แอร์ก็เอาแบบสองที่นั่ง
สองที่นั่ง
ในวันนี้ที่ท่านมา ร่วมพลังกับ
พาเมียไปได้ด้วย
รถการเกษตรใน
<laughs>
ไม่ต้องให้เมียรอควน
วันนี้นะครับเพื่อเป็น
ใช่
มะขาม
สิริมงคลแก่ตัวของท่านเองนะครับ
ใช่ไปแบบสบายสบาย มีชาร์จแบตอะไรในตัวเรียบร้อย
ขอเรียนเชิญนะครับ
โอ้โห
ทางด้านหน้าหอสวดมนต์เลยนะครับคณะกรรมการวัด
เมียขึ้นไปนั่งรอไถ Facebook
และทางวัดก็ได้
อะไร
เพลินๆ
จัด
ได้เป็นเพื่อนกัน
ให้มีปิดทองไหว้พระให้
เออ
นั่งไม่เหงา
แก่ท่านทั้งหลาย
เออ
นะครับมาร่วมปิดทองไหว้พระด้วยกันนะครับ
แล้วก็ช่วงล่างนี่ให้เลือกอะไรมั่ง
ก็พวกโซ่ลูกเลอร์ก้อน
ครับ
เวียตายเลยแล้วก็ใบ เลือกได้หมดเลย
อืม
เหลือแต่เฟรม
อ่า เฟรมนี่คือ standard
standard
เหมือนกันหมด
ใช่
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่เดินทางไปผ่านมานะครับ
คันนี้เป็น
มาร่วมปิดทองกับทางวัด
อัตราทด
ตัว
ปทุมวันของเราได้นะครับ
ไอตัวนี้ 16-1
ทางคณะกรรมการก็ได้จัดพื้นเตียงทองไว้ให้ท่าน
16-1 อืม
ไปปิดทองไหว้พระ
ขออนุญาตแปะสติกเกอร์หน่อยได้ป่ะ
ครับ ทางอาราม
ได้ เลย
วัดปทุมวันแห่งนี้วัดปทุมวันแห่งนี้นะครับก็ขอได้เชิญนะครับ
ขอสติกเกอร์หน่อยได้ป่ะ
ท่านที่มีจิตศรัทธา
16-1
เลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วม
16-1 ถ้ารถเกี่ยว 18-1
เออ
ด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมปิดทองกับทางวัดปทุมวันนะครับ
ผมเห็นมีช่างแก่ใช้16-1
อู่อื่นเท่าไหร่ อู่อื่น18-1
18-1
เพราะว่าส่วนมากรถตีดินผมชอบวิ่งมากกว่า
อ่า
เพราะมันเบาอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรมันหนักแค่หาง
อ่า อ่า แต่ดีแล้วแหละ เดี๋ยวแมงป่องเขาไม่รู้จะขายใคร
<laughs>
มันเหมือนเครื่องยนต์อ่ะถ้าทุกคนไปลุมกันแต่ไอ้เครื่องรุ่นเนี้ยกันหมดอ่ะ
เนี่ย ใช่
มันก็ขาดของเนาะ
อ่า
เราแยกๆกันชอบมั่งอะไรเงี้ย
เนี่ย ตอนเนี้ยเริ่มขาดแล้วเริ่มหายากแล้วราคาได้สามแล้วสามอัพแล้ว
ใช่ มัน ราคามันแล้วมันสวิงเนี่ย
ใช่
คน อู่รับออเดอร์มานะเขาก็ลำบากนะ
ลำบากแต่จริงๆแล้วอ่ะผมว่านะตัว400กว่าแรงนี่ก็จบแล้ว
เออ
ผมเคยใส่ไป400กว่าแรงก็จบไม่มีปัญหาอะไรเลยแรงม้าเยอะด้วยอะไรด้วย
อืม อ่า
แล้วก็โอเคอ่ะไม่มีปัญหาเลยแรง ปั๊มสายยังไม่หนีกันเลยอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วที่ช่างแก่แนะนำ400กว่าแรงนี่มันเป็นอะไรนะ
ก็ตัวท็อปเหมือนกันเป็นเครื่อง แปลงปั๊ม
อ๋อคือแปลงปั๊มเครื่องคอมมันเร็ว
อ่า ทำมาเร็วแปลงปั๊ม400กว่าแรง
แต่เอาแรงม้าเยอะ
เอาแรงม้าเยอะ
อันนี้เป็นเทคนิค
เทคนิค
คือเหมือนว่าถ้าเครื่องแปลงปั๊มนี่มันจะต้องเผื่อไปหน่อยนึงหรอ
ต้องเผื่อ
อ่า
ผมจะมาชอบทำอะไรชอบเผื่อไว้ก่อน
อ่า อ๋อคือ คนก็กลัวมันด้อย
อ่า
เราก็เผื่อแรงเข้าไปหน่อย
เผื่อแรงเข้าไปหน่อยราคาก็ผิดกันเพิ่มขึ้นมาอีกนะ
อ่า ขอบคุณครับ อ่า เอออันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะ
อ่า
อ่า
เราต้องเผื่อไว้เลย
อ่า อืม ก็คือทำอะไรเผื่อๆมันก็
อ่าให้กำ
ปัญหามันก็จะเกิดน้อย
ใช่ให้กำลังมันเหลือไว้ก่อนดีที่สุด
อ่า อืม โอเค roller นี่ก็ใช้เป็นสองปีก
สองปีกแมงป่อง
อืม ใบนี่มีให้เลือก
มีให้เลือกมันมี สองสันแบบมะโคอ่ะ
ครับ
กับสามเหลี่ยมมีสัน
อ่า สองสันก็ นิ่ม
นิ่มเดินสบาย
อ่า
แล้วถ้าผมส่วนใหญ่อะจะสองสันจะเป็น52เอ้ย โซ่51ข้อ
ครับ
ถ้าจะเป็นพวกนี้ก็48ข้อก็พอแล้ว ไว้เกาะดู
วันนี้เป็นตัวสั้น
ตัวสั้นไว้เกาะดู
ไอ้นั่นจะเป็นยาว
มันยาว
roller 12ลูก
เลือก12ลูก
อันนี้เป็น11ลูก
11ลูก
ถ้า11ลูกใบนี่ก็เอาอยู่แล้ว
เอาอยู่ละ
แล้วไอ้หางตีนี่ต้องเลือกเหมือนกัน
ต้นใหญ่จะเป็นภาคกลางส่วนมากมั่งเลือก สายมาตรฐานอยู่แล้ว
อ๋อ คือ ถ้าจะคุยเรื่องรถถามก่อนว่าไปใช้ภาคไหนเหรอ
อ่าใช่
อ่า
เพราะภาคไหนดินแต่ละพื้นที่ยังไม่ค่อยเหมือนกัน
อ่า ถ้าภาคกลางก็แบบนี้
แบบนี้ก็โอเคละ
แบบนี้เป็นใบเล็กป่ะ
ใบเล็ก
อ่า อะไรนะจานทีหน่อย
จานทีหน่อย
ถ้าเป็นอีสาน
อีสานก็16เขียงใบใหญ่
16เขียงใบใหญ่อันนี้กี่เขียงครับ
อันนี้21เขียง
อีเขียงตัวนี้นะ
ครับ
21เขียง
21เขียง
ใบเล็ก
ใบเล็ก
ถ้าอีสาน
อีสานก็ เฉียงจะห่าง
เขียงห้าง
เป็น
เขียงจะน้อยลง
เฉียงน้อยลงแต่ใบใหญ่แล้วกว้างขึ้น
ไอจานนี่โตเท่ากันปะ
จานโตเท่ากัน
อันนี้ก็ตามสภาวะ
อ่า
พื้นที่
ใช่
รถตีดินนี่ศิษย์เจริญนี่ทำมานานแล้วปะ
เออไม่นานโต๊ะ เพิ่งเริ่ม
ตามกระแสเลย
ตามกระแส
ตามสั่ง
ตามสั่งก็ทำมานานแบบนี้ว่ามันแบบผมส่วนมากจะเน้นพวกรถเกี่ยวมากกว่า เพราะว่ารถตีดินส่วนมากมันช่างเราไม่ค่อยมีอ่ะ ช่างมีมันน้อย
คืออันนี้มันเป็นช่างเฉพาะ
อ่าเฉพาะ
ใช่ปะเฉพาะส่วนของเขาใช่ปะ
อ่าใช่
แต่ตอนนี้กระแสเขามาแรงเราก็
ก็แต่เราก็ต้องเพิ่มต้องตามกระแส
ตามกระแส ตามสั่ง
ตามสั่ง
เหมือนอาหารตามสั่ง
ใช่
สั่งได้หมด
อ่า
ไอ้นี่ก็ไฮดรอลิกข้างหนึ่งน้ำมันข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคไปดูทางนู้นหน่อยว่ะ ไอ้พวกไฟหน้านี่มันคือไฟรถยนต์ใช่ปะ
รถยนต์ครับ แต่ผมจะสั่งมาจากไอ้เนี่ยเกาหลี
ไอ้อย่างนี้มันเป็นไฟรถอะไรอ่ะ
เออจะเป็นรถบัสหรือรถอะไรเนี่ย
อ๋อเป็นรถใหญ่
รถใหญ่
ใช่เพราะว่ามันตั้งแต่นี่ถึงนี่
อ่า
ต้องรถใหญ่หน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ
ไอ้ดีไซน์อย่างนี้เขาเรียกว่าหน้ายักษ์ป่ะ
ประมาณนั้นนะ
คันนี้นี่ก็มีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้ว เนี่ยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ จบจากงานนี้แล้วก็ส่งเลย ได้ทำแบบไม่ต้องเสียเที่ยวไม่ต้องรอกัน พอเสร็จงานแล้วก็ส่งเลย
ตรงเลย แล้วเรื่องอย่างพวกสีอะไรพวกเนี้ยเขาต้องเลือกป่ะ
ลูกค้าเขาเลือก เราก็ต้องตามใจเขาอะ
เขาเลือกมา
อ่า
เป็นยังไงอยากได้สีเขียวเงี้ยหรอ
อยากได้สีเขียวเราก็จัดให้
แต่ลายนี่คือเป็นของเรา
ลายเป็นของเรา
อ๋อแสดงว่าเราสั่งเอาตาม เราตามสั่งทีละคัน
ทีละคันเลย
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่สติกเกอร์นะมันเป็นแบบ
อีตัวข้างในเป็นสติ๊กเกอร์
อ๋อสติกเกอร์ข้างใน
แล้วก็แตะรับตับอีกที
ก็สวยอีกแบบนะ ถ้าไม่บอกผมไม่รู้นะว่าเป็นสติกเกอร์ข้างในเนี่ย ผมนึกว่าเป็นแผ่นอะไรสี
<laughs>
ไอ้ข้างบนคืออะไร
อ๋อเป็นไอ้ลูกเล่นดู
เป็นโฆษณา
พัฒนาความสวยงามพัฒนา
ไม่ได้เกี่ยวกับรถ
ไม่เกี่ยวกับรถเลย
ไม่อันนั้นไม่ได้แถม
<laughs> ไม่ได้แถม
โอเคแล้วก็ ทางนี้ก็เป็นรถเกี่ยว
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวนี่มา2 คัน
มาสองคันรถติดดินคัน
คันนี้นี่ option มันยังไงครับ
option ก็เป็นแบบสาย standard
Standard
มาตรฐานสุด
ตัวประหยัดไหมตัวนี้
ก็ตัวประหยัด
โอ้แต่ข้างหน้าก็สแตนเลสเนาะ
สแตนเลสเนี่ยตัวประหยัดสุด
อันนี้ตัวประหยัดสุดแล้ว
ก็ตัวไม่ประหยัดสุดเหมือน size standard เลยอะ standard 2 ล้าน up 2 ล้านกว่าขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้ามากกว่านี้แล้วก็เป็น size up ขึ้นไปอะไรเรื่อยๆว่าจะแบบไหนแล้วก็ทำตามใจเขาเลย
ส่วนข้างในนั่นคือพิตตี้
อ๋อครับ
ที่ จะบรรยายรถติดเจริญอยู่บ่อยๆ
<laughs> นั่นแหละ ต้องขอตังค์ซิตี้คนจะใช้อยู่เรื่อย
โอ้เขาบรรยายรถแบบละเอียดเลยนะ
เพราะว่าเขาคล่องแล้วไง เพราะเขารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอย่างไหนอะไรยังไง
บางอย่างเขาคล่องกว่าช่างแก่อีก
คล่องกว่า เพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาคุกคีมาตลอด
โอเค แล้วก็ไปคันหนึ่งคันนู้น ที่ผมเดินเดินเนี่ยผมหาเหลี่ยมว่าจะหลบหลังลำโพงตรงไหนดี
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวลำโพงเข้าใหม่
<laughs>
คันนี้กับคันนู้นนี่มันเหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือนแต่ body เหมือนกันแต่ครับเพิ่ม option โครงสร้างพวกอะไรเงี้ย ช่วงล่างแล้วก็โครงสร้างพวกอะไรเงี้ยทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ก็มีเพิ่มเติมกันนิดหน่อย
ก็ หลักๆก็คือเขาเข้ามาเลือก option กัน
เลือกของแต่งพวกอะไรเงี้ย เราจัดให้ตามใจ
ไอตรงนี้นี่มันเห็นเป็นเลสทั้งสองคันนี่
เล่นหมดเลย
คือตอนนี้สั่งเอาสั่งเพิ่ม
หลังอ๋อสาย standard ผมจะให้เป็นอย่างนี้เลย
ไม่มีเป็นเหล็กเหรอ
ไม่มีเป็นเหล็กให้เป็นเหล็กหมดเลย
เอาแสดงว่าไอชุดนี้นี่คือเป็นเลสนี่มัน work แล้ว
เป็นเลสเป็น work แล้ว
คุ้มแล้วที่ลงทุน
คุณ
คือตั้งแต่นี้
เละหมดเลย
เล่นหมดเลย เลทหมดเลยนี่ไม่รู้มันจะพังเมื่อไหร่เนาะ
มันก็ไม่แน่ที่ขับไปชนตอมั้ง
อ๋อถ้าชนตอก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
เอาไว้อยู่เหมือนกัน แต่เรื่องคงทนนะทนแน่
หัวจรวดนี่ เป็นของแมงป่อง ใบมีดใบตัดแมงป่อง ทนแต่ถ้าชนตอก็เรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยเหมือนกัน เอาไม่อยู่เหมือนกัน
แต่ของแมงป่องเขาจะมันจะให้ตัวได้นิดนึงอ่ะ
ครับ
ไอหัวจรวดนี่มันเป็นเหล็กฟอสแล้วก็ชุบแข็ง ชนตอก็
แต่ยอมรับว่าหัวจรวดเขาแข็งดี
อันแข็งแต่ว่าถ้าชนตอบิดได้นิดนึง
บิดได้นิดนึง
บางคนก็ตีกลับมา
ตีใช้ได้ต่อ
บางคนเอาไฟลนตีกลับมา
แต่ยอมรับมันแข็งนะ ชนตอบางที ที่เคยเอามาให้ที่องอูนะ ตอติดหัวจรวดมาเลยอ่ะ
ฝังเลย
แต่ท้องนี่ เพเยอะแล้วเนี่ยช่วงหน้า
อย่างพี่สายันอ่ะเพื่อนช่างแก่ ที่เขาขาประจำศิษย์เจริญ โอ้โหพวกเนี้ยเขา set up อะไรเขาดีมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าป้องกัน
เหมือนเขาเป็น
แล้วดีแบบ อดไม่ได้มีลูกน้องแบบเจอตอเจออะไรลูกมะพร้าวอะไรเงี้ย
ลูกมะพร้าว คือพวกเนี้ย ใหม่ๆออกไปอ่ะมันก็ตรง อะไรอะระดับได้หมด
ใช่
แต่ใช้ไปใช้ไปมันก็ต้องมีนิดนึงเนาะ
นิดนึงเรื่องธรรมดาปกติ
ไอ้หนวดกุ้งนี่ก็เหมือนกัน
ใช้ไปมันจะล้าแล้ว
ผมเห็นช่างสายันนะหนวดกุ้งเขาก็ดัดแต่ง
ก็ต้องแต่งช่วยให้มันต่าวข้าวได้ดี
ให้มันระดับมันกลับมาเขาไม่ปล่อยมัน
ไม่
ไปไปมามาของมันเอง
มันต้องให้เสมอดัดให้เสมอกันเลย
1 2 3 4 5
ไอตัวนั้นเขาเรียกผูโผล่ใช่ป่ะ
ผูโผล่
ไอตัวเนี้ย ก็ช่างศิษย์เจริญนี่ก็ยังใช้อยู่
ใช้แล้วแต่เขาสั่งเนี่ยจะเอาผูโผล่หรือเกียร์ตลอดทำได้หมด
อ๋อแล้วแต่คนชอบอีก
แล้วแต่คนชอบอีก
วัดปทุมวันเรา นะครับ
คือไอ้ผูโผล่เนี่ย มันจะโผล่มาเกี่ยวข้าวเข้าไป
เกี่ยวข้าวเข้าไป
แล้วพอมาถึงตรงนี้มันจะผูกกลับ
มัน
จะเป็นกลไกข้างใน
ใช่
เท่ากับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
ใช่
ถ้าใส่มันก็ต้องเพิ่มเงิน
ก็ต้องเพิ่มตังค์
และอย่างช่างแก่แนะนำหรือ
ก็
แนะนำแบบไหน
จะแนะนำเกียร์ตลอดมากกว่าถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ ได้หมด
ขอความกรุณา นะครับ
ผมเห็นรถค่ายญี่ปุ่นเขาจะมีตัวเนี้ย
ใช่
มันทำไม่ง่ายนะมันต้องมีกลไก
ขยับรถนะครับของท่าน
มี
ข้างในนะ
นะครับไปจอดอย่างที่
กลไกโผล่ลูกเบี้ยวข้างใน
ทาง คณะกรรมการนะครับของวัดประทุมวันนะครับที่หรือเจ้าหน้าที่
ผมยังนั่งมาดูเอ๊ะมันผุบมันโผล่ได้ไงวะ
นะครับที่ได้จัด
หมุนไปหมุนมา
สถานที่
ว่า
แล้วมันต้องแบบ
นะครับรถของ
เคลียร์ข้ามให้มันพันม้วนกลับ
ให้กับสาธุชนคนใจบุญทุกคนและทุกท่านนะครับ
แล้วมันต้อง balance กันด้วยนะ
ใช่
ได้มาร่วมกันชมรถจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถทีวีก็ดีนะครับหรือจะเป็นรถฉีดยา
แต่ไม่มีก็ใช้ได้
ใช่
นะครับ
เกี่ยวกับพื้นที่ไหมเนี่ย
ฉะนั้นแล้วนะครับก็ขอเชิญเลยครับสาธุชนคน
ฮะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ใจบุญ
อ่า
และ
ได้หมด
ได้หมด
พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนและทุกท่าน
คือแสดงว่าเกลียวดันที่
นะครับที่เดินทางมาร่วมกัน
ไอ้ข้าวมันเข้านี่ก็ทำได้
ดูโชว์รถในค่ำคืนวันนี้
ทำได้
เกลียวถ้า
นะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้
มี
ทำบุญเดินโชว์รถแล้วนะครับ
กับไม่มีไม่มีมันจะดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ชมรถทุกคันมาแล้วครบ
ถ้าอย่าง
แต่
แล้วนะครับแวะเวียนกันมาทางนี้นะครับม
นี้มันจะเสียงมันจะดังขึ้นหน่อย
แต่อย่างนี้มันเกี่ยวข้าวดีกว่าปะ
า ร่วมกันปิดทอง
มัน
เกี่ยวปะ
นะครับ
ก็เหมือนกันแล้วแต่คนขับอีกอะ
พระปฏิมากรหรือพระพุทธ
แล้วแต่
ขึ้นอยู่
ชนในวัน
คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
นี้ นะครับก็ขอให้สาธุชนคนใจบุญทุกคนและทุกท่าน
คือไอ้ของพวกนี้มันก็ไม่มีตำราตายตัวนะ
นะครับ
อ่า
ท่านมา
บางอย่างก็เป็น
ร่วมในงาน
ความเชื่อ
รถประตูวันแล้ว
อ่า
ความเคยใช้มาแบบเนี้ย
นะครับเราจะได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล
อ่าใช่
คือใช้แบบนี้แล้วมันดีอ่ะ
นะครับ
อ่า
จบสตังค์และใส่ตู้นะครับมา ตามทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับกับ
แต่ความรู้สึกช่างแก่คือพอๆกันได้หมด
ได้หมด
สาธุชนคนใจบุญทุกคนและทุกท่าน
ตามใจลูกค้า
ตามใจเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะ
นะครับ ที่เดินทางมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล
เขาเสียตังค์นะปล่อยแล้วต้องปล่อยต้องยอม
และมาชมรถนะครับที่
ทุกอย่างอ่ะ
อ่ะใช่
เพราะว่าเขาเสียตังค์อยากได้แบบไหนอะไรยังไงอะไรยังไง
ลานหน้า ลานวัดประทุมวันนี้นะครับ
ใช่ 2 ล้านกว่านะ
ก็ขอเรียนเชิญเลยครับสาธุชนคน
2 ล้านกว่า
เท่ากับรถเบนซ์คันหนึ่งนะ
ใจบุญ นะครับ
ใช่
มา
แล้วมันต้องอยู่เป็น10 ปีเนาะ
ร่วมนะครับปิดทองนะครับ
นะ แต่ก็ทำเงินได้เยอะ
พระพุทธหรือพระ
ใช่
นะ
ปฏิมากรนะครับที่
แต่รักษาดีๆนะ
เราชาวพุทธนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
ได้นับถือกันในไว้ใน
ร่างทำงาน
ใช่
พระพุทธศาสนาครับจะทำบุญเท่าไหร่
ถ้ารถเบนซ์นี่มันเป็นร่างใช้เงิน
ร่างใช้เงินอย่างว่า
ก็แล้วแต่นะครับตามกำลังศรัทธาของ
ไอ้นี่มันเป็นร่างทำเงิน
ใช่
สาธุชนคนใจบุญทุกคนและทุกท่านนะครับครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับพ่อแม่จ๋าแม่จ๋านะครับมาทางนี้นะครับมา
ก็ ในงาน
ครับ
ร่วมกันปิดทองนะครับ
มีโปรอะไรไหม
อ๋อไม่มี
พระพุทธพระปฏิมากร
ปกติ
ปกติ
นี้นะครับให้กับวัดประทุมวัน
ครับ
ก็
นะครับฉะนั้นแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับ
แต่มีให้ชมให้ดูให้สัมผัส
อ่าฮะ
ตัวจริงๆ
สาธุชนคนใจบุญ
ครับ
เสร็จเรียบร้อย
นะครับทุกคนและทุกท่าน
ครับ
เนาะ
นะครับที่เดินทางมา
คือถ้าจะไปดูที่อู่อ่ะ
ร่วมดูโชว์รถนะครับและฝั่งโน้น
บางทีมันก็ ไม่พร้อมมั่ง
ไม่
นะครับ
อะไร
พร้อม
ก็มี
มั่งใช่
อะไร
รถ
ปะ
ใช่ถ้ามาที่งานส่วนใหญ่จะพร้อมกันทุกอู่อ่ะ
นะครับ ซึ่งกำลังจะ
ใช่
ใกล้จะเข้ารอบชิงแล้วนะครับก็ฉะนั้นแล้วนะครับที่
เพราะที่อู่เนี่ย รถมันเสร็จมันก็ต้องส่ง แล้ว
ใช่
ฝั่งโน้นก็
ส่วนใหญ่
ครับ
มีสาธุชนคนใจบุญเยอะนะครับ
แล้วมันจะไม่มีแบบอย่างเนี้ย
ซึ่งยังลานบุญ
เออ
เช็ดล้างอะไร
ของวัดประทุมวันวัน
ใช่
สะอาด
นี้
ไม่มีหรอก
ให้ดู
นะครับซึ่งตอนนี้
นอกจากว่าเสร็จแล้วจอดที่พร้อมที่จะส่งเจ้าของแล้วอ่ะนั่นน่ะ
สาธุชนคนใจบุญนะครับได้เดินทางมา
อ่า
เรียบร้อย
อย่างลานบุญของวัดประทุมวันเพื่อ
ใช่แต่มันก็มีระยะเวลาไม่เยอะไง
เราจะได้มา
ไม่เยอะอีก
อ่า
ถ้าอย่างนี้เราจะขอที่จะไปส่งบอกขอเวลาหน่อยนะ
แต่ละบริษัท
อ่า
ขอเอามางานบุญก่อนนะ
แต่ละ นะครับที่ท่านได้นำมาตั้งโชว์
อ่า
พอเสร็จแล้วก็
นะครับให้กับ
ไปส่งลูกค้าเลย
อ่า
ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับได้ร่วมกัน ดูและชมกันนะครับแม้
ก็
บางท่านก็
งานที่นี่เรามี2
ยัง
วัน
สร้างภาวะมา
ครับ
ก็
สำรองไว้นะครับแต่ละอู่
คืนนี้ก็น่าจะดึก
ถึง
แต่ละบริษัท นะครับ
แล้วก็คืนพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ฉะนั้นแล้วนะครับในนามของคณะกรรมการวัดปทุมวันนะครับต้องขอขอบพระคุณ
คืนนี้วันพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้
พรุ่งนี้ก็มีโต๊ะ
คณะ
งานโต๊ะจีนด้วยอะไรด้วย
จีน
บริษัทต่างๆนะครับที่ได้มา
ก็ ใครอยู่แถวนี้
นำรถนะครับมา
ก็
โชว์ในงาน
เรียนเชิญ
ได้เลยเพราะว่าตอนนี้มี
ของวัดปทุมวัน วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุก
ก็ การต้อนรับทุกอู่อะต้อนรับทุกอู่เลย
สาขา นะครับ
อ่า
เข้ามาเยี่ยมชมได้
และทุกบริษัทต่างๆนะครับที่ท่านได้
อ่า
นำรถเกี่ยว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปข้างหน้าหน่อย
ของท่านหรือจะไปรถฉีดยาหรือไปรถตีก็ดีหรือจะไปรถ เกียร์
การที่เราจะมีรถเกี่ยวสักคันหนึ่งอ่ะ
เร็วนะครับที่เราได้เห็นอยู่นี้
เราต้องเตรียมตัวสักกี่เดือน
เอ
นะครับ
อ
ทุก
ต้อง
ไม่
สาขานะครับทุกบริษัท
วางแผนล่วงหน้าสักกี่เดือน
ก็แล้วแต่แบบว่าเขาจะวางแผนยังไงอะไรยังไงแต่ที่เตรียมเนี่ยเตรียมเงินมากกว่า
เลยนะครับทางคณะกรรมการวัด ปทุมวันต้องขอขอบพระคุณทุกคนเราทุก ท่านนะครับที่
เพราะว่าไอ้เรื่องวางแผนเตรียมอ่ะเขาต้องวางแผนล่วงหน้าแล้วบาง
ได้นำรถของท่านนะครับมาร่วมในงานนี้
อ่า
คนก็
นะครับ
เกี่ยวข้าวก็วางแผนพวกอะไรเงี้ยนะ แต่คราวนี้ว่าไอ้เรื่องการเตรียมเงินเนี่ยสำคัญ
อ่า
เออ
<laughs> มันมีคนแซว มีเจ้าของงานแซว <laughs> คือ ยังไงนะไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
ว่า
ก็คือเตรียมเงินมา
อ่า
แล้ว
แล้วก็ต้อง
ระยะเวลาจองอ่ะ
โอ้โห
มันต้องรอนานไหม
นาน
อ่า
ของผมนี่รอตอนนี้ก็ปลายปี
ครับและสำหรับรถปิกอัพนะครับที่อยู่ทางด้านหน้านะครับผมจะประชาสัมพันธ์ให้กับ
ปลายปี อันนี้ต้อง เอานี่ต้องมาคุยกันเนิ่น
ก็ต้องมาคุยเนิ่นๆพอมาคุยเสร็จแล้วก็
ผู้ขับขี่นะครับทุกท่านนะครับที่ได้ยินเสียงผมนี้แล้วนะครับ
ค่อยใจเย็นแล้วก็นู่นอ่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับขอ
รอปลายปี
ๆมาจองล็อกคิว
ความ กรุณา
ล็อกคิวไว้
ล็อกเวลา
นะครับท่านได้
ล็อกเวลา
ขยับรถของท่านนะครับอย่าจอดที่ชายถนนหน้าวัดนะครับไปจอดอย่างที่
ก็ โอ้โหตอนนี้ 6 เดือน
ทาง
6 เดือน
ประมาณนั้น
กรรมการนะครับได้มีสถานที่นะครับยาว
คือ ถ้าวางแผนมาดีอ่ะทุกอย่างมันก็จะไม่ฉุกละหุกใช่ป่ะ
ขึ้นไปเลยไปทางเหนือนู้นนะครับก็มีที่จอดรถนะครับและทาง
ใช่ครับ
ของมันก็จะทันแบบ
ทิศใต้นะครับที่ท่านได้ผ่านเข้า
ทานแบบ
สมบูรณ์แบบอ่ะ
สมบูรณ์แบบ
มานะครับ
สบายๆนะ
ท่านก็
อ่า จะไม่หนักแรงจะไม่เครียด
เห็นแล้วนะครับว่า
อ่า
มีสถานที่นะครับไว้ให้กับสาธุชน
คือ เราก็อยากขายแหละ แต่ถามว่า
อ่า
ได้เดินนะครับที่ได้มา
มันเร่งเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยนะ
มันเหนื่อย
ร่วมกันชมรถใน
ปวดหัวด้วยนะ
นะเพราะว่าผมจะทำแบบว่า
ลานบุญของวัดปทุมวันเรานี้ นะครับ
พอดี
ทุกคนเราทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับที่
อย่างสิ้นเดือนนี้ออกก็ต้องออกตามกำหนดของเขาเลย
เออ
ท่านได้
ใช่
บางท่านได้ไปขยับรถของท่านแล้ว
ผมไม่จ้างเขาทำงาน
นะครับ
โรงงานนะงานอุตสาหกรรม ไปจ้างบางที่ ก่อนเขาจะบอกราคาเขาถามว่ารีบไหม
อ่า
ผมบอกก็รีบเขาบอกอ๋อรีบไม่รับ
<laughs> ใช่
ผมบอกอ่ะมีงี้ด้วย
เหมือน ใช่เหมือนกันพอถ้ารีบแล้วผมก็ไม่รับเพราะว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องรับที่คิวเราต้องตาม
เออ เออ
ครับและสำหรับงาน
ลำดับ
เออเขาบอกตามคิวต้อง
โชว์รถของเรานี้นะครับซึ่งวันนี้
ตามคิว
ตามคิว
เป็นคืนแรก
นะ
เออ
นะครับ
คือบอกว่าอ๋อรู้แล้วถ้าผมวางแผนให้มันดีอ่ะ
จะมีเหลือพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งคืน
อ่า
มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรกันทุกฝ่าย
นะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะมีราย่การ
ใช
แต่ถ้าไปรีบเมื่อไหร่พวกเนี่ยเอาละ
รำวงย้อนยุค
อ่า ไม่ได้แล้ว
เออ
นะครับและมี
คือเขาก็ไม่อยากปล่อยงานที่มัน
นะครับเป็นงานโต๊ะจีน
เรียบ
รีบมันไม่เรียบร้อยออกไป
นะครับที่
อ่า แล้วเดี๋ยวจะเสียลูกค้า
ทางบริษัทต่างๆนะครับองค์และแต่ละอู่
ใช่ เพราะ รถทั้งคันเนี่ย
ครับที่ท่านได้จับจองเป็น
มันต้องสมบูรณ์แบบเนาะ
เจ้าของโต๊ะจีนไว้
ใช่มันต้องออกมาแล้วก็ต้องให้พร้อมที่จะใช้งานเลย
นะครับ ครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับมาร่วมกัน
มันจุดบกพร่องอะไรมันบางจุดเนี่ยมันโอ้โหมันเสียหายได้เยอะนะ
ความสนุกสนานนะครับกับ
เสียหายได้เยอะ
รำวงย้อนยุคนะครับที่
เราต้องคอย support ด้วยอะไรด้วย
ทาง บริษัทนั้นต่างๆครับได้หามา
โอเคก็ใครสนใจก็
ให้ความสนุกสนานในการ
จองล็อกคิวไว้นะ
ฮะ
จะได้ไม่ต้องรีบมาก
เลี้ยงเป็นโต๊ะจีนของอาหารของ
ครับ
โอเค
มีไรโภชนานะครับยาขาวซองนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้
ก็ ศิษย์เจริญการช่าง เรามา3 คัน
นะครับ
ครับ
ครับก็ขอเชิญนะครับผู้ใจบุญใจกุศลนะครับทุก
งานหน้านี่ไปงานไหนต่อปะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
คนและทุกท่านนะครับที่เดินทางมา
ส่วนใหญ่หลักๆเขาก็จะ
ร่วมโชว์รถ
มีงานอยู่
รับชมรถทุกท่านแล้วนะครับ
ไองานต้นปีเขา
อ่า
ก็ขอเชิญนะครับ
3 งาน4 งาน
อ่าใช่
แล้วก็มางานนี้
เดี๋ยว
งานนี้
มาอย่างด้านหน้ากองรายการนี้นะครับ
ที่เหลือมันก็จะเป็นงาน ปะปลายหน่อย
มีพระ
ครับ
ใช่ปะจะเป็นงานตามวัดแล้ว
พุทธ ปฏิมากรนะครับได้รอ
ใช่
ก็อันนี้เดี๋ยวเขาจะค่อยๆประกาศออก
ให้สาธุชนคนเดิมนะครับ
ประกาศ
มานะ
ได้ร่วมกันเปิดทองนะครับ
อีกที
โอเค
ร่วมกันท่านมาชมรถแล้วนะครับ
ก็ ใครสนใจก็มาชมได้นะ
ยัง ได้ร่วม
จำได้
ศิษย์เจริญ
กัน
เลยครับ
การช่างครับ
สร้างบุญสร้างกุศล
นะฮะ
ก็ของทางช่องก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องอ๊อตรถเกี่ยวไรเดอร์ด้วยครับ
นะครับโดยการปิดทอง ทำบุญ ส่งสตางค์และใส่ตู้ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับกับสาธุชนคนเดิมทุกคนและทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ